โดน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  เบลอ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 
ไม่ป่าไป
ปลาก็มันหัวทิ่มอยู่เนี่ยเอออันนู้นดิอันหลังอันหลัง อันหลัง อันนู้น สภาพหมายกำลังสวยๆเลยครับหมายคลองหมายนา เหมาะสำหรับตกปลาช่อน ตีเหยื่อปลอม ก็ วันนี้เราก็มาเลาะกันครับ วันนี้มากับ ปืนช่างตามครับ ปืนช่างตามรางทองเหลือง ลูกสี่มิลยางสิบสามเซนเอ้ยยางสิบสามมิลครับ สายร้อยปอนด์ ก็เลาะกันตามนาต่อครับ ช่วงนี้ ป่านากำลังบูมครับกำลังดีครับน้ำกำลังลด หาตามท่อน้ำไหลครับเน้นปลาช่อนครับ ไปครับตามชมกันครับ โอ้โห โอ้โห อืม หงายท้องไปเลย หงายท้องไปเลย ลุงพลอยู่นู้นนู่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 นลุงพลมา เฝ้าไอ้ช่อนไอ้นินนั้นขึ้น สองตัว ตาย เขียวไอ้เขียว น้ำม้วนเลย เย็นไว้ไม่ได้คอดเกตหรอกเอาไว้ทาเกลือ เออ แต่ผ้าท้องเรียบร้อย อือฮึ แปดขีด มายังไง โอ้ข้าม รถนี่มันก็จะไวท่าเดียว มันเร่งอย่างเดียว <laughs> โอ้โห ฝังดินเลย อ้าวป่าไม่อยู่แล้วไงอยู่ ชาร์ก ตาย ขี่ตามกันก็ยังได้ยิงครับ เอ้า <laughs> ตายแล้วยัง หัวเปิด ยังดึงให้หลุดอีก เออ ฮะ ได้ ก็มันหลุดมันแล้วมันหงายท้องแล้ว เอาแล้วก็ไผ่ ยิงกอไผ่ไม่ต้องกลัว อ้าวหลุด อืม เฮ้ย ยิงซ้ำแม่งเลย มันไม่ติดดอกต้อง มันตายแล้วเลย มันติดดอก อืม ข้ามอีก ลงไปก็เละ ซ้ำ <laughs> ยิงซ้ำ เอาอะไรละเละฮะ
ยิงแล้วมันตาย
มันตายแล้วแต่มันไม่ติดดอกไง
ไหนอยู่ไหน
ท้องขาวนะลงไปก็เละถ้าเหยียบไปเมื่อกี้เนี่ยลื่นปื๊ด
ไม่เปล่า
ข้างๆถุงขาวนะท้องเห็นท้องปะ หงายท้องนะ
ไม่เห็นนะ อ๋อลึกนู่นนะ
เออ
โอ้ ลึกบึ๋ง
ก็ชันเนี่ยลงไปก็ นัก
ปืนเพี้ยเลย
นักแข้ง
แล้วมันเป็นอะไรหลุด
ไม่รู้โดนดอกฟาดหัวตายมั้ง มันไม่ติดสายนี่
แต่ก็ตายเลย
อืมตายเลยนั่น
เดี๋ยวแล้วมั้ง
ซ้ำนี่ยากนะ
ยากอีก ลึกบึ้ง
ข้ามหมดเลยอ่ะ
ใช่ป่าไป
ป้าก็มันหัวทิ่มอยู่เนี่ย
เนี่ยน่ะ
เอออันนู้นดิอันหลังอันหลัง อันหลัง อันนู้น เออ
อันนู้นอันนู้นเนี่ย
อ้วนด้วย
นี่ไง
โดน ดอกตีหัว
ตีหัว ทีนี้มันลบต้องทำดู
นี่ไอช่อนเยอะ โดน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  เบลอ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  โอ้โห โล คน คน โลบวก ไม่โดน โอ้ ข้าม ชัก อ้าว ไม่ได้ติดไม่ติดชักแต่ไม่ติด อือหือ เมื่อกี้จะขึ้นอยู่แล้ว ท้องขาด เอาปลายปืนตีแม่ง จมโคลนก็ยังไปได้อีก <laughs> ไม่ใหญ่หรอก เนี่ยรุ่นรุ่นนี้แหละ พอดีได้ของ ของอร่อยมา หนึ่งตัวครับใส่ถุงปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวก็เลยต้องกลับเลยครับกลับไปทำ ทำปลาทำอะไรครับ ก็เดี๋ยว ไปดูปลารวมที่บ้านครับ นะหกโมงก็มาที่บ้านนะ ผลงานวันนี้ครับ วิ่งเลาะยิงปลาคลองตามหัวท่อน้ำไหลนะครับ ก็มีปลานิลหลงๆมาครับ ห้าตัวหกตัว ก็เน้นปลาช่อนครับก็ได้ปลาช่อนใหญ่ตัวนี้ครับสุดยอดครับน่าจะมีโลครับ โลไม่ขาดแน่นอน ได้ปลาช่อนมาสิบตัวครับ ปลาช่อนเยอะครับหน้านี้ครับ วิ่งมาตั้งแต่ ตอนเช้าเข้าไปหลังโคโคเท่านะครับแล้วก็วิ่งออกมาลำบัว มาเส้นหลังลำบัวแล้วก็มาแถว บ้านหงนะครับ อยู่ในโซนบางปะมา ก็ได้ผลงานมาฝากเพื่อนๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม